สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Granny Chapter two นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นนั่นเอง ไม่ใครอยากให้เราเล่นผ่านหรือ เล่นไม่ผ่านก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ มา เออนี่ฉันเดี๋ยวเนี่ย <coughs> ทำไมกำแพงมัน <coughs> ดูไม่เห็นจะสวยเลย ดูประตูก็ไม่น่าสนุก พื้นก็หู ทำไมมีสีขาวยังกะไข่เลย เฮ้ย มีกล่องอะไรด้วย เปิดได้ไหม ต้องไปหา นี่นะครับ ชะแลง อุ้ยห้องนี้อะไรโหห้องนี้น่ากลัว มีหนำแหลม ห้องนี้อะ รีบลง <coughs> หมูนี่มันทำไมมันยากจากเดิมนะฉันว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะ มันจะมีอะไรอยู่ในน้ำแปลกๆนะ ขึ้นก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ หวังว่าคุณยายกับคุณตาจะอยู่ชั้นบน กันอยู่ โอ้ตกใจ เองมันยืนตรงดักหน้าตรงนี้ฉันเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ดีเลยนะเนี่ย เออฮะนี่นี่เรื่องมันอยู่ที่เดิมเหรอ อะไรเนี่ย ไม่ดีเลย ฉันว่าฉันมีแผนแล้วละ ก็คือข้าจะเข้ามาในนี้ แล้ว มาแอบตรงนี้กันไงจะรอให้คุณยายกับคุณตาลงมาก่อนนะครับ ไปตรวจสอบห้องไหนให้สักสองคนเลยไปไปไป อุ้ยเขาไม่เห็นด้วยทุกผู้ชม ไม่ใช่ดิคุณผู้ชม เขาไม่เห็นเรานะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆค่อยๆขึ้น อุ้ยเขามาแล้ว เฮ้ยเก็บก่อน อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี อันนี้อะไรโอ้เหมือนจะเป็นสวนหลังบ้านนะครับ แล้วจากนั้นทำไม ฉันว่าในนั้นนี้ต้องไม่เออปลาหมึกเหมือนมันเหมือนข้าวเมื่อกี้อย่างแน่นอน ถ้าเราลงไปจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ โอ้ คุณสรุปเลยเขาตาย เฮ้ยโทษนะเมื่อกี้มีเรื่องนิดนิดหน่อยก็คือโฆษณามันมาออกให้ อะไรอะเรามาอยู่ที่เดิมอีกแล้วเหรอ ไม่น่าไม่น่าไม่น่านี่เลย ภารกิจก็คือจะทำเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ เมื่อกี้โดน โดนปลาหมึกกิน อย่างเจ็บ มาสิข้าไม่กลัวหรอกอุ้ยนั่นไง โอ้คุณยายวางกับดัก คุณผู้ชมดูนั่นสิ คุณยายวางกับดักกับดักต้องหายไป เฮ้ยแต่เราว่าคุณยายกับคุณตาน่าจะเหยียบกับดักได้นะเดี๋ยวลองดู จริงหรือเปล่าเฮ้ยเขาเดินผ่านได้ครับคุณผู้ชม อะไรกันเนี่ย แล้วคุณตาล่ะ นั่นไง อ้าเออ โอ้คุณตา ฉันว่าคุณตาตีแรงกว่าคุณยายนะเมื่อกี้ตีปุ๊บหมุนติ้วติ้วติ้วเบะ วันที่สี่นะครับคุณผู้ชม เฮ้อ ตอนนี้ ตาของเราดูดูท่าทางเหมือนจะมีเลือดแล้วนะครับ เหมือนเพราะเราไม่ไหวดูดิเหมือนขากระเพกเลย นะ นะจ๊ะเอ้ย อืม จะแอบ ค่อยๆย่อง อยู่ไหน มีใครอยู่ว้ายไม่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  อืม ดูท่าทางเหมือนจะไม่ลงมานะนั่นไง เสียงงานแสดงต้องไปแล้วแน่ๆ เนี่ยขึ้นเหมือนจะขึ้นชั้นสองนะครับ ฉะนั้น เราหาของให้ดีกันก่อนดีไหม เฮ้ยไม่ไม่ท่าทาง ท่าทางเหมือนจะไม่ดีแล้ว แอบก่อน เหมือนคุณยายกับคุณตายังจะไม่มานะออกไปก่อนดีกว่า ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ตกใจตกใจตกใจ เฮ้ยนี่ทางอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูก่อนดีกว่า <laughs> ประตูเฮ้ยมีประตู เหมือนมันจะล็อกนะครับ มันต้องมีอะไรล็อกอยู่ข้างในแน่เลย ฉันว่านะ แอบย่อยย่อยแอบ นี่เห็นข้าไหม อืมอืม อืม ไม่ โอ้ทำกล่องลงอีก ไม่ เออเอือ วันสุดท้ายอ่ะเออนี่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 อะไรอ่ะนี่พวกนาย นี่ พวกนายเอาข้ามาทำอะไรฮะ ผมมาฉันมาทำเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้นี่มันกินฉันหรือเปล่าเอือ นั่นไง ใช่ใช่จริงๆ ทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ ติดตามช่องของเราสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย